9 โมงกว่าแดดแรง <laughs> นี่ก็คือโรงองุ่นของเรานะคะ อันนี้เราจะปลูกผักสองฝั่งแล้วก็ตรงกลางจะเป็นองุ่นนะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ก็คือโรงองุ่น อันนี้เป็นโรงแรกนะคะ โรงที่สองจะอยู่ฝั่งนู้น นี่ระบบน้ำอัตโนมือนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นอัตโนมัติ อัตโนมัติบวกอัตโนมือ อ่ะ นี่ก็คือองุ่นที่ปลูกได้กี่วันแล้วอ่ะ ปลูกตั้งแต่วันที่8ใช่ไหม ปลูกวันที่8 9 10 11 12 ได้ประมาณ 3-4 วันนี้ คือเอามาไว้หลายวันเนาะ ใบเขาก็เหี่ยวแล้วก็ร่วง อันนี้คือยังสภาพดี ระบบน้ำสปริงเกอร์หัวมินินะคะ อันนี้คือกิ่งที่มันจะแตก ซึ่งเราก็รอดูว่ามันจะแตกเป็นยังไง อันนี้ใบเขาเหี่ยวแดดแรง เรามาลุ้นกันว่าต้นนี้จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ใบเขาเหี่ยวก็จะร่วงลง แล้วก็จะมีการแตกยอดใหม่แบบนี้นะคะ ออกมานี่ อันนี้ยอดใหม่ ส่วนอันนี้กิ่งเสียบของเขาที่รอให้เขาแตก ก็จะลักษณะนี้นะคะ อันนี้โรงแรก ส่วนฝั่งนี้เราจะปลูกผัก ตรงนั้นก็ปลูกผัก ส่วนตรงกลางนี้เราปลูกองุ่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ตรงโน้นก็จะเป็นโซนของลำไยนะคะ ตรงนี้เราก็เหลือลำไยไว้นะ เพราะว่าเอาไว้บังลมเนาะ <laughs> แต่ก็ยังโดนลมอยู่ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาวิธีป้องกัน อันนี้เป็นอ่างเดิมที่เขามีอยู่ คือเมื่อประมาณมีนาเมษา ตอนที่เรามาซื้อปีที่แล้วนี่คือน้ำนี่ไม่ใช่อย่างนี้นะ น้ำไม่เยอะขนาดนี้ อันนี้ถือว่าเยอะมาก เพราะว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานี่คือน้ำล้น คืออยากได้อีกสักอ่างเพื่อที่จะเก็บน้ำอ่ะ คือน้ำเยอะมาก นี่นะคะบรรยากาศฟาร์มองุ่นเจริญสุขนะคะ เชียงใหม่ อันนี้คือองุ่นโรงแรกนะคะ อันนี้อยู่ในร่มหลบแดด แล้วก็จะมีโซนลำไยอยู่นิดนึง แล้วก็เห็นผ้ายางฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เมษานะคะ หลายคนก็คงจะไปเที่ยวกันเนาะ โซนนี้ก็จะใกล้ถนนใหญ่เนาะ เสียงรถก็จะดังหน่อย อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ อ่างที่2ที่เราขุดนะคะ นี่ คือตอนหน้าฝนที่ผ่านมาคือน้ำแบบล้น ล้นเยอะมากนะคะ อันนี้ลำไยต้นนี้เรายังไม่ได้ให้น้ำ แต่ฝนตกลงมาก่อน น้องก็เหมือนจะเริ่มฟื้นนะ คือช่วงก่อนน้องแบบเหี่ยวกระด้องกระแดง นี่นะคะบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปดูโรงองุ่น โรงนี้กัน ระบบน้ำก็กระจัดกระจายมาก นี่นะคะดู นี่โซนนี้เรามีการทำหลุมเนาะ คือการทำเกษตร บอกว่ามันปรับได้ตามลักษณะพื้นที่เนาะ เราไม่จำเป็นต้องฟิกว่าเราจะต้องทำแนวนั้นแนวนี้นะคะ ก็คือเราสามารถปรับตามพื้นที่ แล้วก็การบำรุงเนี่ยก็ต้องดูดินของเราอะค่ะ แล้วก็ปรับตามนั้นนะคะ การให้ปุ๋ยการให้น้ำนะคะ นี่ โอ้ อันนี้จะเป็นคนละแบบกับตรงนู้น โรงนี้เขาจะมีหินเยอะนะ ดูสิ โอ้ย สวย เสาหิน โชคดีเรามีหิน นี่น้องก็ปลูกได้ประมาณกี่วันอะ 2 วันปะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่2 วันที่3นี่นะคะ ระบบน้ำก็ เราก็เขาเรียกว่า ตามพื้นที่เนาะ จะคนละแบบกัน แล้วแต่ไอเดีย แล้วแต่สไตล์นะคะ ขอให้น้องเขาเจริญเติบโตแล้วก็มีผลผลิต นั่นคือเป้าหมายของเรานะคะ นี่ มีโรงที่2สวยไหม ใครทำฟาร์มองุ่นอยู่ คนที่เข้ามาดูนี่ทำฟาร์มองุ่นหรือเปล่าคะ ก็คอมเมนต์ให้ฟังใต้คลิปนี้นะคะ แบบจะคอมเมนต์จะ <laughs> อะไรยังไง สวยไม่สวย ไม่เห็นด้วย อยากจะด่า <laughs> ได้นะคะ คือตอนนี้เราหน้าด้านค่ะ เราไม่สนโลก เราสนแค่ว่า เป้าหมายเราคืออะไรนะคะ เพราะว่าเราฟังคนอื่นมาเยอะแล้วเรายังไม่ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือให้เราฟังตัวเองก่อนเนาะ ฟังตัวเองให้ชัดก่อนแล้วเราถึงจะรู้ว่าเราควรจะคุยกับใคร เพราะถ้าเรารู้ไม่ชัดเราไปคุยไปเรื่อยนี่แบบ คุณจะโดนดับฝันได้แบบง่ายมาก แล้วคุณจะหยุดลงมือทำเนาะ เวลามีคนมาพูดอะไรดับฝันคุณเนี่ย ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไร เราตั้งใจ เราตั้งเป้า เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร เราจะไม่วอกแวกนะคะ อ่ะ มาดูคนบ้าง สวยไหม หมายถึงโรงองุ่น ก็ฟาร์มเจริญสุข ตอนนี้เราได้ฟาร์มมาแล้ว 1 ปีกับอีก 2 เดือน ก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทั้งผลผลิตทั้งรายได้ก็คงจะมีการแชร์ออกมาเรื่อยๆนะคะ บางส่วนก็จะเป็นประโยชน์ บางส่วนที่เปิดเผยได้ บางส่วนก็อาจจะเปิดเผยไม่ได้ <laughs> ก็มาติดตามฟาร์มเจริญสุขกันนะคะ อาจจะมีเทคนิคหรือว่าอะไรดีๆ ที่เป็นไอเดียให้กับทุกคนได้นำไปปรับใช้กับฟาร์มของตัวเองนะคะ ใครทำองุ่นอยู่บ้างขอเสียงคนทำองุ่นหน่อย ใครทำลำไย ขอเสียงคนทำลำไย เพราะว่าเดี๋ยวมีโซนหลังนู้นทำลำไยนะคะ ในฟาร์มเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็พามาทัวร์สวนเฉยๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินนะคะ กับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ย รีบกดติดตามเลยนะ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป